ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ เย้ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ดิฉันพัชรีรักษาวงศ์คินส์เพเก้ค่ะ พบกันเป็นประจำทางช่อง 9 MCOT HD กับรายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ คำหนึ่งค่ะที่เราได้ยินกันเป็นประจำเลยนะคะไฮโซ โลโซ โอ้โห เขาไฮโซ ฉันมันโลโซ ที่คนไทยเราเนี่ยจะใช้หมายถึงสถานะหรือว่าความเป็นอยู่ทางสังคมคำว่าไฮโซโลโซที่เราใช้กันน่ะเป็นคำที่ย่อมาจากคำภาษาอังกฤษว่า high society high society ก็คือสังคมชั้นสูง และ low society ก็คือสังคมระดับล่างค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาไม่ใช้เลยนะ ทั้งสองคำนี้ทั้ง high society low society ยิ่งคำว่า ไฮโซโลโซเนี่ยฝรั่งเนี่ยถ้าเขาเพิ่งแบบว่ามาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะยิ่งไม่รู้เข้าไปใหญ่เลยคำที่ถูกต้องที่ใช้หมายถึงคนชั้นสูงหรือคนที่มีฐานะผู้ดีมีตระกูลนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ในฐานะที่ดูสูงส่งกว่าคนทั่วๆไปเนี่ยเขาจะใช้คำว่า elite ผู้ดี elite คนที่มีฐานะนะคะ หรือว่าคำว่า classy classy เนี่ยก็จะแปลว่ามีระดับ sophisticated ก็จะดูแบบมีระดับนะคะคำว่า sophisticated หรือว่าจะบอกว่า he's an aristocrat he's an aristocrat ก็แปลว่าคนชั้นสูงเกิดมา โอ้โหฐานะดีตระกูลดี นั่นก็คือ aristocrat high class คนชั้นสูง คนมีระดับนะคะ ตัวอย่าง she's an elite Londoner she's an elite Londoner แปลว่าเธอเนี่ยเป็นคนผู้ดีมาจากลอนดอนค่ะ You look very classy today you look very classy today วันนี้เธอช่างดูแบบดูดีดูเป็นผู้ดีจังเลย ส่วนถ้าจะหมายถึงคนชั้นล่างเนี่ยหรือว่าคนยากจนเนี่ยก็อาจจะใช้คำว่า down street หรือว่า back street ก็ได้ค่ะ ตัวอย่าง I don't like you hanging out with that back street guy ฉันไม่ชอบให้คุณเนี่ยออกไปเที่ยวไปยุ่งกับคนคนนั้นเลยอ่ะโอ้คนนั้นที่แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าโลโซถ้าพูดกับคนไทยด้วยกันเองเนี่ยก็จะเข้าใจนะคะคนโลโซหรือว่าคนที่อาจจะแบบฐานะไม่ดีสักเท่าไหร่ค่ะ back street guy เพราะคนรวยคนมีฐานะเขาก็จะแบบบ้านอยู่แบบถนนใหญ่เลยค่ะ ใครที่ไปอยู่ด้านหลังเนี่ยก็คือ โลโซประมาณนั้นไปนะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี True Visions Group และก็ CT Bright Holdings วันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ